กราบสวัสดีท่านผู้ชม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจนะคะของ yasothara Siriphapraphakorn นะคะแล้วก็ได้ติดตามในช่องทาง Facebook นะคะของข้าพเจ้าด้วยเช่นกันนะคะที่ได้เข้ามาทักทายแล้วก็ส่ง inbox นะคะในการถามไถ่ ปัญหาที่สงสัยหรือชื่นชมยินดีตลอดจนถึงให้กำลังใจแก่ผู้ทำรายการและก็ผู้บรรยายข้าพเจ้าเองขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ใน EP นี้นะคะเรามาทำความเข้าใจ ในเรื่องของ รูปแบบของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะภายใต้โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมกรณีศึกษานะคะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างแล้วก็เป็นวัดที่มีผลงานดีเด่นเป็นอุทยานดีเด่นแล้วก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง ในประจำปี 2564 ด้วยนะคะ ซึ่งได้รับประทานรางวัลจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ใน ยุคปัจจุบันนี้นะคะ เราขอแนะนำในเรื่องของการอบรมคุณธรรมจริยธรรมซึ่งถือว่าเป็นโครงการ ในพื้นที่ต่างๆที่หน่วยงานองค์กรสถาบันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะได้จัดกลุ่มประชากรนะคะให้เข้าอบรมคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมจริยธรรมนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะคุณธรรมหมายถึงสิ่งที่อยู่ภายในนะคะซึ่งถือว่าเป็น คุณงามความดีนะคะเป็นความคิดถูกเป็นความคิดดีแล้วก็เป็น มีจิตวิญญาณที่ดีแล้วก็เหมาะสมสวยงามสมควรแก่ การทำงานตลอดจนถึงคุณภาพทางใจหรือคุณภาพทางจิตนั่นเองนะคะตลอดจนถึงจริยธรรมนะคะธรรมชาติของการกระทำที่ถูกต้องดีงามนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการกระทำที่สูงส่งระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ที่ปฏิบัติต่อกันหรือมนุษย์กับธรรมชาติหรือมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมหรือมนุษย์กับ สัตว์ โดยทั่วไป ที่ได้อาศัยอยู่ร่วมกันด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามหรือการประพฤติปฏิบัติ ที่ประกอบด้วยความอบอ้อมอารีความเมตตาความเกื้อกูลกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นรูปแบบการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ภายใต้โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมกรณีศึกษาวัดป่าโยธาประสิทธิ์นั้นนะคะซึ่งมีรูปแบบการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะก็คือ ความเป็น ศึกษาความเป็นมานะคะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ รูปแบบการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะซึ่ง กลุ่มเป้าหมายนะคะที่เราได้มาซึ่งคำตอบนั้นก็คือพระสงฆ์วิทยากรอาจารย์ข้าราชการปราชญ์ชุมชนผู้อบรมตามโครงการและก็การเก็บรวบรวมข้อมูลในบริเวณศึกษาที่สำคัญก็คือ วัดป่าโยธาประสิทธิ์นั่นเองนะคะแล้วก็มหาลัยที่เข้าอบรมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะแล้วก็จัดเข้ามาอบรมในทุกๆปีนะคะอันได้แก่ราชภัฏสุรินทร์และก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูภายใต้การอบรมคุณธรรมจริยธรรมหรือสถานที่ในการอบรมคุณธรรมจริยธรรมของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะได้ขับเคลื่อนและก็ได้ทำการสร้างนะคะสร้าง สาธารณูปการสาธารณูปโภคแล้วก็สิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากเลยต่อการอบรมไม่ว่าแต่จะอาคารอบรมนะคะอาคารสถานที่ห้องน้ำนะคะห้องส้วมตลอดจนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกพัดลมแอร์ตลอดจนถึงธรรมชาติแล้วก็ต้นไม้พูดได้ที่มีการปักคำสอนนะคะที่เป็นภาษาบาลีแปลด้วยภาษาไทยนะคะที่มีกรอบความสำคัญต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แล้วก็ location ในภาพรวมนี้นะคะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี้ก็จะประกอบด้วยธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็อยู่ภายใต้ธรรมชาติ ในสังคมเมืองนะคะซึ่งหาธรรมชาติหรือหาต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากทีเดียวดังนั้นนะคะในสถานที่ของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี้จึงถือว่าเป็น location ที่สมบูรณ์และก็สำคัญตลอดจนถึงยังรักษาธรรมชาติมีนกยุงมีไก่ป่านะคะที่เข้ามาอาศัยแล้วก็ ยังช่วยกันดูแลนะคะสิ่งเหล่านี้อยู่เหมือนกันนะคะดังนั้น การพัฒนาคุณสมบัตินะในตัวบุคคลที่จะทำให้บุคคลเนี่ยเกิดความสำนึก นะคะในคุณค่าของความเป็นมนุษย์โดยมีแนวทางในการพัฒนาในด้านของจิตใจ สภาพของจิตใจที่มีความรู้ดีต่อ ตนเองและก็สิ่งแวดล้อมหรือสิ่งรอบข้างการมองโลกในแง่ดีอย่างสร้างสรรค์การพัฒนาด้านสติและก็ความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์เป็นการฝึกทักษะเพื่อ การเรียนรู้วิถีในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตและการพัฒนาด้านสังคมเป็นการพัฒนาการปฏิบัติตามบรรทัดฐานทางสังคม และการพัฒนาความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวเองให้มีมากยิ่งขึ้นผู้ที่พัฒนาตนเองต้องมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองด้วยความเต็มใจและก็สมัครใจโดยปราศจากความรู้สึกที่ถูกบังคับดังนั้นการพัฒนาจึงเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ได้อย่างง่ายนะคะหรือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างง่ายนะคะทีนี้กระบวนการของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นั้นนะคะก็มีวิทยากรที่เป็นพระวิทยากรพระวิปัสสนาตลอดจนถึงพระอาจารย์นะคะที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโท เป็นต้นนะคะตลอดจนถึงวิทยากรที่เป็นคฤหัสถ์นะคะ ตลอดจนถึงคณาจารย์นะคะผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสังคมในเรื่องของโลกาภิวัตน์ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการพยาบาลในเรื่องของการรักษานะคะในเรื่องของอาหารเป็นต้นแล้วก็ยาเสพติดซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะคะเป็นสิ่งที่พระวิทยากรไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้ดีเท่าผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้ที่ศึกษามาโดยตรงดังนั้นนะคะโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมที่มีต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์จึงมีการบูรณาการข้ามศาสตร์แล้วก็มีการผสมผสานระหว่างพระอาจารย์พระวิทยากรพระวิปัสสนาจารย์และวิทยากรที่เป็นฝ่ายคฤหัสถ์ที่มีความเชี่ยวชาญที่มีระดับการศึกษาตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกและในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และศาสตราจารย์ด้วยนะคะที่จะมาถ่ายทอดมาให้ความรู้ในสถานที่แห่งนี้ดังนั้นถือว่าน่าจะเป็นสถานที่เดียวที่เปิดโอกาสให้ทั้ง พระและก็คฤหัสถ์ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทั้งนี้เพื่อให้เกิดคุณประโยชน์สูงสุดให้เกิดความรู้เห็นและก็เป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์ ให้ได้เห็นอย่างสูงสุด อย่างเช่น ยกเรื่องก็คืออาหาร กินอย่างไรไม่ให้เป็นทุกข์กินอย่างไรให้เป็นยากินอย่างไรให้ถูกตามสุขลักษณะโดยคุณหมอรัชนีประสิทธิ์เนี่ยนะคะก็ได้นำศาสตร์นี้มาเผยแพร่นะคะซึ่งท่านถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารในเรื่องของการกินการอยู่ในการรักษา ดังนั้นเวลาท่านมาบรรยายก็จะมีการผนวกเข้ากับธรรมะของพระพุทธเจ้าหลักธรรมคำสอนการกินแต่พอดีกินแต่พอประมาณแล้วก็กินอาหารอย่างไรไม่ให้เกิดโทษกินอาหารอย่างไรให้เป็นประโยชน์และคุณค่าต่อผู้บริโภคได้อย่างสูงสุดก็เป็นการบูรณาการระหว่างศาสตร์ของพระพุทธศาสนากับศาสตร์ของอาหารผนวกเข้าด้วยกันนะคะดังนั้นจึงถือว่าเป็นมิติใหม่และก็เป็นมุมมองใหม่ที่มีต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ภายใต้โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมดังนั้นเดี๋ยวก็โควิดจะผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะมีการจัดโครงการเข้ามาอบรมคุณธรรมจริยธรรมอย่างมากมายดังนั้นจึงขอเรียนเชิญนะคะบุคลากรที่มีความสนใจหน่วยงานภาครัฐเอกชนโรงเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกตลอดจนถึงประชาชนทั่วไปที่จัดเข้ามาโดยองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็องค์กรอื่นๆที่จัดเข้ามาทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์ของเราก็มีทั้งบุคลากร แล้วก็ มีคอร์สในการฝึกปฏิบัติธรรม ตลอดจนถึงมีธรรมบรรยาย แล้วก็มีการบูรณาการข้ามศาสตร์ ตลอดจนถึงในสถานที่มีอาคารสถานที่ที่อำนวยความ สุขให้กับท่าน แล้วก็อำนวยความ สะดวกให้กับท่านอย่างมาก และทั้งนี้วัดป่าโยธาประสิทธิ์ก็ยังรักษาธรรมชาติไว้ให้คงเดิม แล้วก็มีสัตว์นานาพันธุ์ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเขตวัดนี้อย่างมากมาย ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาอบรมคุณธรรม จริยธรรม โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่สำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่ 2 วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ หรือท่านสามารถติดต่อมาได้ทางด้านอีเมลนะคะ yasotharar.s@gmail.com นะคะ หรือทางโทรศัพท์ 0887147526 นะคะ ซึ่งผู้รับก็จะเป็นดร.ยโสธรา ศิริภาประภากร ซึ่งตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ หรือท่านอาจจะติดต่อเข้าสู่ทางเลขาของสำนักงาน 0895819532 พระอาจารย์สำเริงโกวิโทนะคะ ตลอดจนถึงเมื่อท่านได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันแล้วนะคะ ท่านจะได้รับอะไรที่เป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจน่าติดตาม ดังนั้นถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับยโสธราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ